เรื่องการเงินของคุณในวันนี้ค่ะทำอะไรก็แล้วแต่วันนี้เราค่อนข้างที่จะต้องเหนื่อยสักนิดหนึ่งนะคะอยากให้ทุกคนนั้นลุยค่ะเพราะว่าในช่วงนี้เนี่ยคุณค่อนข้างที่จะต้อง อดทนแล้วก็มุ่งมั่นในการทำค่อนข้างหนักทีเดียวแต่ว่าอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าเรากำลังมีปัญหาในเรื่องของการเงินนะคะอย่างหนึ่งเลยคือเราต้องไม่ขี้เกียจเพราะสิ่งนี้มันจะทำให้เรานั้นเห็นหนทางในการที่เราจะสามารถลุยต่อได้ค่ะถ้าใครรู้สึกว่าช่วงนี้การเงินติดขัดลุยเลยนะคะไม่ต้องกังวลขอให้เรานั้นเชื่อมั่นในตัวเราเองค่ะอย่าเพิ่งท้อแท้เพราะในช่วงนี้คุณจะเหน็ดเหนื่อยกับการที่หาเงินมากทำอะไรก็แล้วแต่รู้สึกว่าหาได้มาก็ไม่ค่อยพอที่จะใช้จ่าย ฉะนั้นนะคะถ้าหากว่าเราเนี่ยทำอะไรก็แล้วแต่เราต้องรู้จักประมาณตัวเองค่ะว่าวันนี้เรามีเท่านี้เราใช้เท่านี้เรามีมากเราเก็บเยอะเรามีน้อยเราใช้น้อยแต่เราก็ต้องรู้จักเก็บด้วยนะคะเพราะว่าสิ่งหนึ่งคือการที่เราทำอะไรก็แล้วแต่เราต้องรู้จัก